สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะ เราจะพาทุกคนนะคะมาเที่ยวที่อุทยานแม่วงนะคะทุกคนอุ๊ยเราเปิดหรือยังเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่คัด เอาใหม่นะคะทุกคน game over นะ สวัสดีค่ะ เรามาอยู่กันที่อุทยานแม่วงนะคะ จังหวัดกำแพงเพชรหรืออีกชื่อหนึ่งชื่อว่า
เย็นนะ
ช่องเย็นใช่ช่องเย็นเย็นตามชื่อมากเลยทุกคนตอนนี้คือแบบ เย็นมากนะคะ ทุกคนเรากำลังจะขนของลงแล้วไปหาที่กางเต็นท์กันนะทุกคน
ฝนจะมาแล้วเนี่ยทำไงพ่อจะกาง
พอกางตรงนู้น
นั่นแหละพวก เธอต้องบอกครู แล้วก็บอกครูมาเร็ว จะกางป่ะพ่อจะกางก็กางฝนจะตกแล้วเดี๋ยวขึ้นรถอีกแล้วเนี่ย อีกต่อ
ตอนนี้ฝนจะตกนะคะทุกคนเราต้องรีบกาง
ไม่ว่ากางตรงนี้ข้างหน้าเดินหน้า
ไม่เอาเดินตรงกลางตรงนั้นแหละ
นะ
กลางตรงนู้นอ่ะ
นี่ไงเดินหน้า
กลางตรงนี้
เนี่ย
ใช่กลางตรงนี้แถวนี้ หรือกลางตรงนี้ก็ได้ตรงนี้เรียบๆเนี่ย ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปช่วยกันขนเต็นท์นะคะ ทุกคนวันนี้เรามากัน4คนนะคะพ่อแม่เจ๊กิ่งแล้วก็น้องกุ้งเองนะคะ ทุกคนวันนี้ไม่ได้เอามีตังมาด้วยเพราะว่าอุทยานแห่งชาติเขาแม่วงเนี่ย เขาไม่อนุญาตให้เอาสัตว์เลี้ยงมานะคะ ทุกคน อะไรกันมาแค่4คน อายมา4 คน
เอาไปกลางไป ฝนเหมือนจะตก
เดี๋ยวเรานะคะจะขอทำการไปกางเต็นท์ก่อนนะทุกคนแล้วเดี๋ยวพอกางเต็นท์เสร็จเดี๋ยวเราจะมาถ่าย
ฝนเหมือนจะตกเลย
vlog ให้ทุกคนดูกันนะคะว่าอุทยานแห่งชาติแม่วงเนี่ยเราจะทำอะไรได้บ้างทุกคน จุดที่เราจะกางเต็นท์นะคะ ก็คือจุดนี้เลยนะทุกคนแบบโปร่งๆเลย วิวคือดีมากทุกคนดูสิเดี๋ยวตอนเช้านะคะ น่าจะมีหมอกนะเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ทุกคนดูนะคะว่าหมอกเป็นหมอกฟุ้งหรือหมอกแบบ ทะเลหมอกเนาะทุกคน ตอนนี้กำลังค้นหาเต็นท์อยู่ เต็นท์อยู่ข้างในสุดเลยนะทุกคน วันนี้นะคะเรา กับข้าวที่เราเอามากินนะ จะเป็น ส้มตำนะคะ สามารถเอากับข้าวมากินได้แต่กฎก็จะมีอยู่ว่าเก็บให้เรียบร้อย ไม่งั้นเดี๋ยวจะมีกวางมาจอยกับเราด้วยนะทุกคน
ฝนอ่อยแล้วนะ
อ่ะทุกคนเราต้องรีบปูก่อน
เอา
เพราะว่าฝนอ่อยแล้วขอปิดคลิปก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวช่วยพ่อแม่ปูก่อนนะ ฝนอ่อยแล้ว ตอนนี้เราจะทำการ ปูเต็นท์เสร็จแล้วนะคะทุกคน
ที่กุ้งช่วยเจ๊ป่ะแม่เก็บขยะในรถในฉันถุงที่หนูจะอวก
หมดไหม
นั่นเอามากันว่า
ตอนนี้เขาได้ทำการ
เปียก
ปูเต็นท์เสร็จแล้วนะคะทุกคน
ใส่รองเท้านี้ป่ะเท้าแม่ป่ะ
ว่าเป็นยังอะ อะไรได้มันจะเปียกปะล่ะ อ่ะไม่จริงจะใส่เหรอ
ทำรองเท้าให้เปลี่ยน ทำรองเท้าให้เปลี่ยนไป
ทุกคนเราได้ทำการปูเต็นท์เสร็จแล้วนะคะเรามาอยู่กันที่อุ๊ยมันอะไร เรามาอยู่กันที่ช่องเย็นนะทุกคนบรรยากาศ ดีมาก มาแล้ว เขาบอกว่าเมื่อเช้านะมีหมอก เจ๊กิ่งไม่ตื่นมาวิวไอ อยู่กลางลมอะไรก็ไม่รู้สวยมากจริงไม่ตื่นอะ
เหรอ
ที่อย่างเงี้ย
จริงเหรอ
รู้สึกเจ๊กิ่ง
ใช่เหรอ
หนูแบบช่าง นี่นะคะทุกคนอันนี้คือห้องน้ำนะ วิวคือบรรยากาศดีมากทุกคนดูสิ เรากินข้าวอะไรเสร็จอะเรากินส้มตำเสร็จอะเราต้องเก็บดีๆนะเดี๋ยวจะมีกวางมาจอยกับเรา
มีด้วยเหรอ
มี
รู้ได้ไง
ก็เขาลงกัน เสียงแมลงเลยมีกวางมีหมูป่าอะไรพวกนี้ นี่นะคะ เปลี่ยนไหม มีรองเท้าให้เปลี่ยนด้วยนะวายวายวาย ใส่ไปได้ นี่นะทุกคน หนาวน้ำหนาว
น้ำ
โหทุกคนดูดิน้ำเย็นปะ เราต้องใช้น้ำนี้อาบน้ำมันจะกินลงดิ อ่ะถือกล้องดิเจ๊มือหนูเปียกอยู่ ให้เห็นหน้านะคะ เก็บไว้เป็นที่สีหนู มาค่ะทุกคน อันนี้พี่สาวเรานะคะ โสดโปรจีบ
โอ้
อากาศคือเย็นมากทุกคนแต่กี้คือแบบอ่ะกี่องศาเจ๊
ฮะ
กี่องศาดูสิ
ไม่มี
ก็คือตอนนี้นะคะอยู่ที่ อุทยานแม่วงเนาะซึ่งที่นี่จะไม่มีเน็ตนะคะทุกคนคือ หนาวมากตอนนี้คือแบบโอ้ย กินข้าวเสร็จอะไรเสร็จนะคะเขาจะมีกฎอยู่ว่าสามารถกินข้าวได้แต่ว่า เราจะต้องเก็บ อุปกรณ์กินอาหารให้เรียบร้อยนะทุกคนเดี๋ยวจะมีกวางมาร่วมจอยด้วยแบบนี้ไม่เอานะ วันนี้คืออยู่ๆก็เปิดคลิปเลยนะคะทุกคนคือไม่ได้แบบกล่าวสวัสดีอะไรทั้งสิ้นเพราะคือตอนที่เราเปิดอะฝนมันจะตกเราเลยแบบเปิดแล้วกางเต็นท์เลยนะทุกคน ตอนนี้เราทำการปูเต็นท์เสร็จแล้วนะคะทุกคนคือ ก่อนจะปูเต็นท์เสร็จก็ มีหลายภัยพิบัติเหลือเกิน พี่ก็โดนตัวอะไรกัดก็ไม่รู้ดิ เจ๊กิ่งก็โดนอะไรกัดก็ไม่รู้ฝนก็ตก
น้อม
ไม่เห็นได้ไงฮะไม่เห็นได้ไง พ่อ เจ๊กิ่งถามว่าคนข้างหลังมีเน็ตได้ยังไง
อืม
เจ๊กิ่งถามว่าคนข้างหลังมีเน็ตได้ยังไง
โหลดมา
เฮ้ยมันโหลดได้นะ YouTube แต่หนูไม่เคยไม่ได้
แล้วมันก็มีเน็ตอ่ะ
อะไร
มันก็มีเน็ตอ่ะ
มีเน็ตอะไร
โทรศัพท์กุ้งอ่ะ
ไม่มีดูอะไรไม่ได้เลย
พ่อแม่มีเน็ตอ่ะ
พ่อกับแม่ก็ดูอะไรไม่ได้
ออกมายังไม่ได้ล้างเท้า ไม่ได้อาบน้ำเนี่ย
ตายจริง โอ๊ยเราพับขึ้นไปทำไมอะ
ไม่รู้ไงเอาเขา ห้องอาบน้ำห้องเรียน
มีหลายห้องแต่แค่นี้มีหลายห้อง นี่ห้องอาบน้ำนี่มี
นะ
โอ้ยมือเย็นจริงมาจับ คือ
เนี่ยมันกัดฉันแน่เลยเลือดออก
เราไปเกามันแต่มันก็
พวกเอานู้นขึ้นที่เอาสีดำขึ้นที่นะ
อุ้ยขอโทษจ้ะหลบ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 
ดูมีแต่ตัวอะไรกัดอ่ะเลือดออกเต็ม
ไหน สีดำอะไรขึ้นจ้ะพ่อ
ตะข่ายอ่ะ
อ๋อ
เอาตะข่ายสีดำขึ้นเฉย
หนึ่ง
ไม่รู้ ไม่มีเน็ตเลยเหรออยู่ไหน
ทุกคนเดี๋ยวเราต้องปิดตะข่ายอันนี้ก่อนนะคะขอคัดแป๊บนึงที่เข้ามาอยู่กันที่เฮ้ยเขาพูดไปแล้วเราตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ อุทยานแม่วงหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือ ช่องเย็นนะโอ้ยหาไฟบ่เจอเลยไอ้ ซึ่งที่เนี่ยมันจะมี หลายสถานที่อยู่ แม่ ฝากถือโทรศัพท์หน่อย
ๆไม่เป็นไรแต่ต่อ
เอามา ที่เนี่ยมันจะมีอยู่หลายสถานที่นะคะภูสวรรค์แล้วก็ จุดชมวิวโมโกจิจุดชมวิวกิวกระทิงเนาะมีหลายสถานที่ที่แบบเราไปมาแล้วนะคะอันนี้เรากำลังจะไปภูสวรรค์นะคะทุกคนเราจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะระยะทางแค่300 เมตรนะทุกคน
อืม
คือมืดมากอะแกเอ้ย
นู่นภูพิชิตภูสวรรค์
มืดอยู่มืดอยู่ โหมองทางไม่เห็นกันเลย ทุกคนคือข้างทางเป็นแบบ อย่างเงี้ย ระวังตกเด้อ
ถ้าคุณถือไปให้เราคนหนึ่งถือเอง
ไม่ต้องหนูได้ เดี๋ยวมันจะไม่เห็นหน้าหนู
ระวังลื่นนะค่อย
จุดชมวิวภูสวรรค์ นี่นะทุกคนเราจะต้องขึ้นไป มันจะเป็นบันไดนะทุกคนไม่ใช่ทางชันนะ ชึบชึบ ห้าไหม
ขึ้นมาขึ้นไปข้างบนนะ
จับหินนั้นจับหินนั้น หินก้อนนั้นอะ
ต้องยัง ฮะ
ระวังคอด้วยนะใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
ว้าว
นู่นไงถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว ทุกคนใกล้ถึงแล้วนู่น
ยังไงค่ะ
ตรงนู้น
ไม่มีหรอก ถึง
แจ๊ะแจ๊ะ ทุกคนแจ๊ะ
ไหนถึงไหน
อยู่นู่นไงข้างบนหินใหญ่ๆนู่น
เชือกเหรอ
อันนั้นระวังลืมใช่ตรงเชือก
นี่สภาพ เดินขึ้นมา
ขึ้นหินนั้น
ถ้าเดินออกกำลังถ้าออกกำลังกายบ่อยแล้ว
กุ้งไม่หมดแบตอะ
ใช่ น่าจะคงงั้น
ระวังเรื่องนะ
อ๋อไม่หมดต่อเหลือเยอะ
ต้องระวังนะ
หน้าผา คน หมอก นี่แหละตรงนี้เอาไปอีกนู่น นู่นนู่นได้อีก
โอ้ไม่ใช่แล้วแหละมันเรือบีเหรอ
เดินไปอีก
เดินไม่ได้ก็ไม่ต้องเดิน
เดินไปมีที่เดิน
มันก็เดินได้แหละ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่เอา
มันมีทางนู่น
ไม่ข้างบนนู่นเขาอยู่บนนู่น
เอาแกเรามานำ มันเดินทางไหน
ก็ปีนก้อนหินนั่นแหละปีนขึ้นไปเลย
อ๋อ
เดี๋ยว
ปีนก้อนหินนั่นแหละ
หนูขอไปก่อน
อันนี้แบตหมดแล้วลูก แบต
เดินดีๆนะ
หินตรงนู้น
ไม่มีหรอกน้องลืมถือน้ำจะถือมาลืม
สวยมาก แชะแชะ ทุกคนสวยมาก
ไหนถึงไหน
อยู่นู่นไงข้างบนหินใหญ่ๆนู่นอ่ะ
เชือกเหรอ
อันนั้นระวังลื่นใช่ตรงเชือกแหละ ระวังลื่นระวังลื่น ขึ้นหินนั้น
ถ้าเดินออกกำลังถ้าออกกำลังกายบ่อยแค่นี้ไม่นั่นหรอก เราไม่ค่อยออกกำลังกาย
เย้
เอาขึ้นไป
ชอบชอบชอบ แต่เหนื่อย
ไม่หมดแบตอ่ะ
ใช่ น่าจะคงงั้นน่ะ
ระวังลื่นนะ
ไม่หมดอ่ะ
ไหน มา
ทุกคน
ต้องระวัง
สวยมากสวยมากอะ ขึ้นมา
มากกว่า คน มา
นี่เหรอ ใช่ไหม ใช่
ใช่
นี่แหละตรงนี้เอาไปอีกโน่น
ตรงนี้แหละ
นู่นนู่นเลย
โอ้ไม่ใช่แล้วแหละมันเรือบีกเหรออ๋อ
นี่อ่ะ ใช่ป่ะ
ไปอีก
เดินไม่ได้ก็ไม่ต้องเดิน
เดินไปที่เดิน
มันก็เดินได้แหละ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่เอา
มันมีทางนู่นอยู่
ไม่ข้างบนนู่นเขาอยู่บนนู่น
เอาแกเรามานำ มันเดินทางไหน
ก็ปีนก้อนหินนั่นแหละปีนขึ้นไปเลย
อ๋อ
เดี๋ยว
ปีนก้อนหินนั่นแหละ
หนูขอไปก่อน ถือโทรศัพท์ ตอนนี้เรามาที่บันไดภูระวังไม้เรามาที่บันไดภูสวรรค์นะทุกคน
มันกระดกกระเด็ก
นี่
ระวังพ่อนะ
หมอก อันไหนกระดุกกระเดก อันไหน
นั่นแหละขึ้นมา
นี่เหรอ
ขึ้นมาอีก
อันนี้
อีกเลย
อันนี้
เอออีกอัน
เลย
อันนี้
เออ
มีคนตามมาติด
ไป โอ้ยโอ้ยไม่อยากเห็นมองเฮ้ยทุกคนสวยมาก หมอก แต่เหนื่อย จุดที่ช่องเย็นอ่ะเขาจะมีอยู่ 3จุดนะ
โอ้
นู่นอันนั้นจะเป็นลานกลางเต็นท์ของเรา
สวยมาก
หมอก
ปิดไฟได้แล้วลูก
ถ่ายรูปกันหน่อย
สวยหนูไม่อยากถ่ายตอนนี้หนูกลัวมากเลยอะหนูกลัวตก ระวังชันมากตรงนี้
สวย มองนี่สวยมาก
อยากมองนะแต่กลัวเสียว
ทางมันแคบแล้ว
ตรงไหนที่ตาเต็นท์เราเห็นหน้า
ใช่เห็นแล้วเห็นแล้ว
อยากรีบขึ้นน่ะ
เนี่ยทุกคนดูดีที่กางเต็นท์ของเราอยู่ตรงนู้นนะคะ เรามาไกลพอสมควร300 เมตรจริงปะเนี่ย สวย หมอกเต็มเลยทุกคนดูดิ เหนื่อย อันนี้คือตื่นตั้งแต่ 5:30นะทุกคน มีคนมาปลุกพ่อนั่นเอง ชอบชอบชอบ ไปต่อ
หนูเดินไปเลย
อุ้ย นี่ สวยมาก
ขึ้นมา
เสียงอะไรก็คือเต็มไปหมด อุ้ย โห สวย ชอบมากอ่ะ
พ่อมึงระวังตกนะ
มา เดี๋ยวโต๊ะ
โอเค คือการช่องเดิน ออกกำลังกาย ถึงแล้วทุกคนภูสวรรค์ สุดยอด ที่นี่เหมือนเทวดา มีแต่หมอก ผู้พิชิตภูสวรรค์
ตอนนี้เข้ามาอยู่ที่ อุทยานแม่วง หรือว่า ชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นช่องเย็นนะคะทุกคนคือที่เนี่ยมันเป็นหน้าฝนเนาะมีตัวขุ่นเยอะมากคือกัดแบบทุกคนคือเจ็บมากแกดูดิ เจ็บสุดๆนะคะนี่อะแม่โชว์แผลที่ขุ่นกัดหน่อย
ขา
ขาด้วยนะทุกคนคือแบบมันเยอะไปหมดแล้วตอนนี้นะคะคืออากาศอุณหภูมิไม่รู้เท่าไหร่นะทุกคน
แม่ไปอาบน้ำก่อนดีกว่าแล้ว
ไปไปไปเดี๋ยวหนาว ไป
หนูไม่อาบหนูจะอาบความเจ๊ อากาศคือดีมากนะคะทุกคน คือตอนดึกมีแผนว่าน่าจะหนาวนะ เดี๋ยวเราไปที่เต็นท์ของเรากันโรด พร้อมไหม เป็นไงบ้างคะสำหรับการพามาเที่ยวที่ช่องเย็นหรืออุทยานแม่วงนะคะทุกคน คลิปหน้าเราจะพาทุกคนไปที่ไหนต่อนะคะ จะพาไปอุทยานที่ไหนต่อก็รอติดตามชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย
โอ้ยไอ้ชิบหายเอ้ย มึงจะเดินมาทางไหนเนี่ยจะไม่คิดพักผ่อนเลย โคตรเหนื่อยเลยมึงจะเดินทำอะไรของมึงวะฮะ เฮ้ย ไป เดินช้าๆทำอะไรเนี่ยพี่เขาเดินมาถึงนี่แล้วไหวไหมพี่ผมยังไหวอยู่ครับไป
มึงไหวไหมเนี่ย
ไหวครับไหว
กูถามว่ามึงไหว
ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร